สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับผม สวัสดีทั้ง 19 ท่านครับผม สวัสดีแม่ติ๊ก สวัสดีที่รัก FC ยายบุญ สวัสดีจ้า ผมรักเมืองไทย สวัสดีครับผม ไลน์เลิฟซี ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ติ๊ก พาลูกน้องมาเที่ยวแม่ พาลูกน้องมาเที่ยวครับผม วันนี้เข้ามาลึกมากครับผม เข้ามาข้างใน ข้างๆ ภูเขาครับผม อันนี้ก็เป็นไร่ข้าวโพดครับผม ปีนี้ก็ปลูกแค่ครั้งเดียวครับผม เจ้าของน่าจะ ปกติก็ปลูกสองรอบ ตอนนี้ปลูกแค่รอบเดียว เพราะว่าราคาไม่ค่อยดีครับผม ก็เลยปลูกแค่ครั้งเดียวพอ ไม่ไหว <laughs> สวัสดีจ้าน้องติ๊ก จ้ะ คนที่รัก FC ยายบุญ ขอบพระคุณหลายๆ ครับแม่ แล้วก็ขอบคุณคนที่รัก FC ยายบุญด้วยครับผม แม่ติ๊กไปศรีสะเกษถึงหรือยังแม่ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษติดชายแดนไหมแม่ ติดนะ น่าจะติดมั้ง แม่ติ๊กไม่เลี้ยงวัวแล้วแม่ แม่เลี้ยงวัวไหม เดี๋ยวผมเลี้ยงให้แม่ แม่เป็นคนซื้อ แล้วผมเป็นคนเลี้ยง แม่ติ๊ก แม่ซื้อวัวผมเลี้ยงให้ ไม่ติด ไม่ติดนะครับแม่ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ ทุกท่านครับผม ทำภารกิจทุกวันครับผม ต้องพาลูกน้องมาเที่ยวทุกวันครับ พาเอาวัวมาให้มันกินหญ้าแล้วก็ต้องไปดูแลสวนในไร่มันสำปะหลังอีกครับผม ต้องทำความสะอาดต้นมันอย่าให้มีหญ้าเยอะครับ ถ้าหญ้าเยอะมันจะไม่ค่อยดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม Hello everybody. Thank you for watching. ขอบพระคุณหลายๆ ทุกการรับชมครับผม แม่ติ๊กหัวเราะ แม่หัวเราะแม่ แม่ซื้อวัวมาผมเลี้ยงง่าย แม่ผมตั้งชื่อตัวนี้อาจรนแม่ มันชื่ออาจรน และตัวสีแดงก็ชื่ออาปองครับผม อาปอง <laughs> ผมเคยไปทำงานในเลี้ยงเป็ดอะแม่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วลืมไปละ แล้วก็มีคนสุรินทร์คนหนึ่งอะ เขาชอบเรียกผมว่าอาปอง อาปอง ก็ไม่เข้าใจว่าอาปองความหมายว่ายังไงแม่ อาปอง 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 หรือเขาเรียกผมว่าอาบอง อาบองหรือเปล่าไม่รู้ อาปอง อาปอง ผมก็เลยมาตั้งชื่อวัวอาปอง <laughs> มันฟังดูแล้วมัน <laughs> เพราะดี ก็เลยตั้งชื่อวัวว่าอาปอง คนสุรินทร์นะแม่เขาเรียกผมอาปอง อาปอง หมายความว่าไงอะ อาโอน อาโอนหรือเปล่า หมายความว่าไอ้น้อง ไอ้น้องหรือเปล่าไม่รู้ อาปองก็คืออาหนู อ๋อ <laughs> อาปองคืออาหนู อ๋อ ประมาณว่าอาโอน ไอ้น้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ <laughs> ผมก็เลยตั้งชื่ออาปอง อ๋อ ครับผม อ๋อ ขอบคุณครับแม่ติ๊กที่บอก พี่คนนั้นเป็นคนสุรินทร์ไง เป็นผู้ชาย เขาก็เรียกผมอาปอง อาปอง ก็เลยตั้งชื่อวัวไอ้อาปอง เนี่ยครับอาปอง ไอ้ปองสายพันธุ์ปลามันแม่ปลามันเขาบอกว่าปลามันนี่เนื้อมันเยอะ แล้วก็มันตัวใหญ่มั้งอันนี้มันตัวใหญ่จริงนะครับ ผมว่าจะเก็บมันไว้เป็นใน พอพันธุ์แม่เนี่ยตัวนี้ มันไม่ค่อยดุนะ ไม่แน่ใจเพราะมันโตขึ้นมันเป็นยังไงเราไม่รู้อ่ะ แต่ตอนนี้มัน สภาพดีครับผมมันยังเด็กอยู่ อายุน่าจะ ผมคนเลี้ยงเองเนี่ยจำไม่ได้ 3-4 เดือนมั้งเนี่ย ยังไม่ได้แทงจมูกเลยส้นเขา นี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมทำไม่เป็นครับ ส้นเขาแม่ผมทำไม่เป็นนะเพราะว่าไม่เคยทำ เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเลี้ยงวัวเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตที่เลี้ยงวัวก็เลย ส้นเขาแทงจมูกอะไรเงี้ยไม่เป็นหรอกต้องเห็นก็แทงใน YouTube อย่างน้อยก็ 2-3 คนน่ะ มันไม่ใช่ง่ายนะแม่นะ เห็นเขาบอกอายุ8 เดือนน่ะจึงแทงจมูกได้อะไรเงี้ย ส้นเขา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแม่ หายไปไหนตัวนางละในตัวนางหูนไปอยู่โน่นแม่ ผมมัวแต่โม้นมันไปถึงนู่นแล้ว โอ้ไอ้นี่ถ้าเราลืมตัวน่ะมันจะกินไอ้ข้าวโพด กินต้นมันสำปะหลังเขา โอ้ไม่ได้เลย อันนี้เป็น หนะยองตัวเบาเลยพวกนี้มันเป็นโจรขโมยข้าวโพดครับ ผมคุยกับแม่แป๊บเดียวนะมันไปถึงนู่นแล้วแม่ เร็วมากเลย ผมไม่อยากปล่อยเลยถ้าปล่อยแล้วมันเดินมั่ว ถ้าปล่อยแล้วมันไม่ค่อยกินอ่ะมันเดินแบบสเปะสปะเดินมั่วซั่วมาเลยอ่ะ ก็เลยไม่อยากปล่อยหรอกเนี่ยแฟนบอกให้ปล่อยมันไม่ผมไม่อยากปล่อยผมจะมัดให้มัน อยู่กับที่อ่ะเดี๋ยวมันไม่ค่อยกินหรอกมันจะเดินไปเดินมา พอเราปล่อยมันได้ใจเลย ถ้าเราไม่ดูมันนะมันแอบกินข้าวโพดนะ ไอ้พวกนี้ไม่ได้เป็นโจรครับผม <laughs> ต้องระวังครับผมไม่ได้เลยมันชอบกินข้าวโพดมากข้าวโพดนี่มันหวานมันชอบ เวลามันกินข้าวโพดมันก็โดนตลอดโดนตีครับผม โดนตีตูดมันเนี่ย ตัวนี้แหละเคยกระทืบผมเกือบขาหักครับผม ผม เดินข้างหลังมันอ่ะโดนเลยเพื่อ โดนเลยโป๊ะโชคดีขาไม่หัก แม่ติ๊กแม่สบายดีหรือเปล่า แม่หายดีหรือยัง เห็นมันบอกแม่ป่วยไม่ใช่หรือครับ น่ะมันจะกินต้นมันสำปะหลังเขาแล้ว เคยเจอแต่แตนต่อยอะแม่ แต่เมื่อก่อนอะ2 วันที่แล้วอะโชคดีจริง ๆ ครับ มองทันนะไม่งั้นก็โดนตอต่อยครับผม โอ้ถ้าโดนตอต่อยนี่น่าจะสลบไหมก็ตายมั้งมา รังตอใหญ่เบ้อเร่อเลยแม่โชคดีเห็นทันอ่ะ งั้นก็โดนต่อยเลยล่ะ ถ้าโดนต่อยวัวไม่รู้ว่าวัวมันจะตายหรือเปล่าต่อใหญ่เบ้อเร่อ สวัสดีครับ คนวิไลแล้วก็สวัสดี คนแม่จินนี่ชาแนล ขอบคุณหลาย ๆ ครับ คุณแม่จินนี่แล้วก็คนวิไลขอบคุณครับผม วันนี้ทำภารกิจ เหมือนเดิมพา ไอ้ปองกับอาชรอนมาเที่ยวครับผม โอ้ยมัน ต้องพามันกลับไปแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวอยู่ฝั่งโน้น ถ้ามันหายพวกหายเพื่อนมันจะตกใจแล้วมันจะวิ่งกระเจิงเลย เมื่อก่อนเกือบทำให้วัวหายตัวหนึ่ง บอกว่าไว้ใจมันครับ คิดว่า มันจะรู้จักทางไงตัวอื่นเนี่ยมันรู้จักทางกลับบ้าน แต่ตัวนั่นอ่ะ เป็นตัวเมียแล้วก็อายุก็เยอะแล้วครับ แต่ไม่รู้เป็นอะไรครับ มันหลงทางมันก็ไปทางอื่นครับผม โชคดีสดๆหาเจอครับผม ไม่งั้นก็โอ้ จบเลยชีวิตนี้ <laughs> วัวตัวนึงก็มันเป็นพันกับดอลลาร์ครับผม ตัวเมีย แฟนบอกพันกว่าอะไรเงี้ย วัวตัวเมียนะ เมื่อก่อนราคาดีเขาบอก2,000ยังมีเลยวัวตัวเมียราคาดี ตอนนี้ราคาดีขึ้นแล้ว โอ้ถ้าผมทำให้วัวหายตัวหนึ่งก็โอ้ยนอนไม่หลับเป็นปีมั้ง <laughs> โชคดีฮะเจอ เลี้ยงวัวอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> เปล่าครับ เลี้ยงวัวไว้ด้วยแล้วก็ ดูแลไร่มันสำปะหลังด้วยครับผม20 ไร่ครับผม ทำนี่ทำนู่นครับผม แล้วก็ดูแลวัวครับ <laughs> อยู่เมืองไทยสะดวกสบาย ดูแลวัวทุกวันครับผมสุดยอดเลยครับ คุณวิไลบอกว่าจอดไว้นะคะคุณ รอทำงานก่อน ทำไมวัวสวยจังขอบคุณหลายๆครับคุณวิไลแล้วก็ คุณแม่บอกมีร้านให้หรือยังคะ มีร้านให้ <laughs> ยังครับผม ยังครับ ยังเลยครับ <laughs> ผมก็อยากมีนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างน้อยก็อยากมีลูกสักคนหนึ่ง แต่แฟนเห็นก็บอกว่าเหมือนยังไม่พร้อมอะไรไม่รู้ครับ มันก็ลำบากนะมีลูกแต่ละคน นี่โอ้ย เห็นเขาบอกมีลูกคนหนึ่งก็จน5 ปีอะไรเนี่ยน่าจะจริงครับผม ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมีลูกเยอะได้เลี้ยงไม่ยากแต่สมัยนี้ก็ มีลูกเลี้ยงลำบาก ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยมีลูก <laughs> ไม่รู้ประสบการณ์แต่ว่าพอรู้บ้างอายุเยอะแล้วเข้าใจเยอะ ขอบพระคุณหลายๆครับคนมาจินนี่แล้วก็คุณวิไลกับคุณแมตติก ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณท่านที่มารับชมย้อนหลังด้วยครับผม วันนี้อากาศดีครับผมอากาศดีมากครับเหงื่อแตกเลยครับผม โอ้ คนที่รัก FC ยายบน เดี๋ยวก็คอมเมนต์ใต้ช่องผมด้วยครับผมจะได้ไปหาครับผม คุณวิไลก็รู้จักแล้ว คุณแม่จินนี่แล้วก็คุณแม่ติ๊ก แม่ติ๊ก เดี๋ยวผมจะลงไลน์แล้วครับผม เกรงใจแม่ติ๊กครับ <laughs> เดี๋ยวแม่ติ๊กมาพูดอีกยายมันจะเกรงใจกูทำไม เกรงใจแม่ติ๊กครับผม เพราะว่าแม่ติ๊กมีโทรศัพท์หลายเครื่องครับผมก็เลยเกรงใจแม่ติ๊ก ยายบน พารวยจ้า ครับผม สวัสดีจ้า ลูกพลา กอดกอดจ้า ครับผม เอาช่องหลักไปคอมเมนต์ใต้คลิปผมด้วยครับ ผมจะได้ไปหาถูกนะครับ คุณยายบุญ อ๋อ ไม่ใช่ครับ คนที่รัก FC ยายบุญครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผม ผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณคุณยายบน ขอบคุณแม่ติ๊ก ขอบคุณคุณแม่จินนี่ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม